ห้านี่จ้ะ
แปดห้าศูนย์ฝันเห็นพญานาคแปดห้าศูนย์
เออแม่นอยู่ มันบอกว่าหาศูนย์กับหาแปดเลยมัน
อ่า อันนี้จับคู่ให้เลย
ไหน
ศูนย์ห้าแล้วก็เลขไปที่คำชะโนดหกศูนย์ห้าเข้าตรงๆแต่ว่าเลขสูตรนะเข้าหมดเลย
อืม
อ่านี่
แล้วได้กี่แสนนะได้กี่แสนทำหน่อย
ที่มา โอ้ยเลขทำตัวถึงไหนอยู่ที่มันหัน
สามตัวถึงล้านเดียว
แมนทำตัวถือคักกดปิดรถ
สามตัว
สามตัวถือหลาย
ถึงล้าน
หลายอยู่
เจ๋ง
ถึงประหลาดมุงกันเนี่ยอ๋อ
พันพันพันบ่
กะลัก สามลักสี่ลักสี่ลักหาอยู่พุ่นล่ะ
สี่หาล่างมันว่ะก็ถือล้านแท้
โอ
โอ้้
ยสี่ห้าแสน
เออ
สี่แสนเอาตีไปสี่แสนเอา
แม่เนี่ยแม่เท่าไหร่
รอบถูกสี่แสนสี่
โอ้บ่ถามเพิ่นบ่ถือ
ฮะ
ขาดทุนแสนหนึ่ง
ถูกสี่แสนสี่รอบแล้ว
เอา ขาดทุนแสนหนึ่งก็ถือหลายอยู่เอาถึกสี่แสนสี่รอบแล้ว
สามรอบ
สามหรือสี่
นี่รอบรอบสาม
รอบที่สามนี่
มันบอก รอบแรกสี่แสนรอบสองสี่แสนกว่ารอบนี้สี่แสน
เอาเดี๋ยวก่อนลงทุนเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่
หลักแสน
ลงทุนหลักแสนด้วยกัน
ใช่ถ้าจะถูกนะหลักแสนมันเขาต้องซื้อเป็นแสนแต่ว่าถ้าซื้อเป็นแสนถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าก็ไม่ถูกเลยอันนี้อยู่ที่ดวง
นี่ซื้อเมื่อกี้หมื่นถือตั้งสองแสนคนน่ะ
โอ้ยสาธุให้มันจะ
ซื้อสามซื้อสามคู่หนึ่ง
จะงวดแล้วจะงวดแล้ว
เอ้าเมื่อที่เราไปถือว่าก้อนถือที่ล่ะเมื่อก้อนก็ถือสองแสนด้วยกันอืม
เขาถูกเลขเราเขาได้ตลอดเลยครับรอบนี้บอกเลย
เรา เราไม่สู้ให้น้อยเนาะ
เหล้ามันได้ตั้งสองแสนมื้อนั้น
กระสร้างถือแล้วข้างนอกเมื่อกี้นี่ผมถือแล้วเมื่อกี้นี่
<laughs> จังหวัด
เอามือแล้วเมื่อกี้นี่รูดศูนย์ออกศูนย์สามล่างให้น้อยเมื่อกี้นี่
เราเอาเมื่อกี้นี่
เอาเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่ถือแล้วเมื่อกี้นี่
เอางวดที่แล้วเราไปหนองคายเมื่อวานเนี่ยกระถูกสองเจ็ดอีกสามหมื่นครับ
แปดศูนย์ เออสองเมื่อคืนมันถูกสองเจ็ดสามหมื่น
แต่ว่าเลขเราไม่ถูกแต่ว่ามันก็ย้อนกลับมา
เอาแม่ถามคือยังบ่ได้กำไรถือจังมาแสน
ถูกหาหมื่นหนึ่ง
หาหมื่นขาดทุนเต็มแสนพุ่นน่ะ
ขาดทุนแสน
โอ้
เลขปู่พระภูมิล่าสุดครับ
ซื้อเลยบอกกลับเนาะ
เอามัน
ห้าศูนย์
ซื้อเลขบ่กลับซื้อศูนย์หาตั้งสองแสนไหม
โอ้
เอา
ยบอกกลับ
เมื่อเช้านี่แม่ซื้อเมื่อเช้านี่
ปานปูปูฝากซื้อหาศูนย์บอกกลับ
เนี่ยจะคือประไทยไอไอ
โอ้ยปูสี่ศูนย์น่ะ
ไออันนั้นน้ำไทยไอไทยใหญ่
บอกกลับแมน
ดวงได้มาดวง
เขาคุยกัน ไทยไม่ไก่เดี๋ยวไปจะปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยเลขต่อเนื่องกับที่ช่องสายฟ้าก่อนเลย
อืม บอกกลับ โอ้ยปล่อยแล้วแท้ ปล่อยแล้วแท้เลยเขาบอกเมื่อกี้นี่
สายเอาให้สายฟ้าลงไปก่อนแต่ว่าอันนี้เธอมาถามแล้วฉันจะไม่ให้เธอ
โอ้ย อย่างศูนย์หกห้า
ไปดูที่ช่องสายฟ้าคนเดียวท่านทำเลขมาแล้ว
โอ้ยอย่าบอกหรอก ช่องประหัส
ถูกสี่แสน
ล่อล่อค่ะท่านผู้ชม
ช่องประหัสคนดูเยอะมากเลยบอกให้นะช่อง
ล่อ
ไม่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 ฉันไม่อยากดังฉันอยากรวย
ประหัสนะคุณอยากดังไหม ถ้าอยากอยากดังไหม ถ้าอยากดังต้องออกช่องประหัสอยากดังไหม
อย่าดัง อย่า
เอา
ฉันอยากรวย
ดัง
อยากรวยก็ต้องดังด้วยกันไงรวยก็ดังด้วยมันเขาจะพร้อม
ว่าอยากดัง
ฉันไม่ได้
กันเออ
ฉันไม่ได้ตังค์เลยถ้าอย่างนั้นก็กดไลค์กดแชร์ให้เดือนสกาวด้วย
เออมันต้องได้ตังค์ด้วยแล้วก็รวยด้วยคนดังด้วย
เบิ้งเดือนสกาวน้ำ
ดังแล้วมันสิ
อืม
แน่
อั้น
บอกว่าว่าว่าไม่บอกกลัวครับไม่กลัวกลัวแต่ไม่ขายเห็นไหมกลัวแต่ไม่ขายก็
ไม่ว่างเหรอ โอ้
นั่นล่ะเขาจะบ่ขายไหม
คือ ก็รัฐบาลไม่ขายไงสามหกเจ็ดขายไหม
แต่แต่ศูนย์ห้าก็ยังเจ็ดสิบแม่
มันบอก
ศูนย์หาได้ดิ
ก็เอาด้วยนั่น ศูนย์ห้าก็ให้เจ็ดสิบ
ร้อยอยู่
ผมได้เต็มนี่แหละซื้อก้อน
เต็ม
ได้เต็ม
แหม
เอาแม่ซื้อมื้อเช้านี่
ดิ ปล่อยซื้อตั้งแต่เลขออกเลขสุดนี่
ผมซื้อก็เรียกผมมาให้กันผมก็ซื้อกันเนี่ยผมซื้อแค่สาม
อ่า
ไม่
คู่หนึ่งหาศูนย์หาเจ็ดหาเก้าเท่านั้นนะ
แม่เพิ่งซื้อมื้อเช้านี่เนาะ
ซื้อเลขออกทำเลขออกแล้วซื้อเลยน่ะศูนย์หกห้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาล่าสุดซื้อแปดห้าศูนย์แล้วก็ฟันดีแล้วก็พยายามต่ออีกก็ได้ได้น้ำเจอีกสองแสนกับเลขสามตัวอีกอันนั้นเขาเจเพิ่
อ๋อ
ศูนย์มาจากงวดแล้วบัดนี้เห็นบ่ศูนย์
นเจเจเพิ่น ซื้อ
สาม
บ่ขึ้นศูนย์
มาตลอด
เออ
เลขเดินดีมันมีศูนย์เจ็ดเก้าห้ามติดรถทุกงวดอ่ะทุกงวดเลยศูนย์เจ็ดเก้าทุกงวด
แม่นบ่
งวดนี้ล่ะของแม่หลุดเบิดมีรวดเดียวแต่
อืม
ฝาก
ถ้าทำคลิปมา
ซื้อครีมแคลเซียม
มีงวดนั้น
บ่บ่บ่ห้ามโฆษณาคลิปนี้นะ
ยาบำรุงสายตาน้ำเนี่ย โฆษณาในกำไรเนี่ยขายซะน้องก้อนเนี่ย
บ่บ่ บ่บ่บ่
เออมันมีโซ่
หนึ่งพันบาท
กำไร
ยังแพงแท้
กำไร
ไหนล่ะ
ท่องหมดนี้นั่นน่ะนะ
แพงไม่แพงไม่รู้แหละแต่ว่าของดี
มันมีหลอกมีดำเนี่ยนั่น
พันหนึ่งพุ่นน่ะโอ้แพงแท้
เอาพันหนึ่ง โว้ยเขาทับปลุกเสกมาก
อันนี้ท่องแท้บ่นี่
จะเป็น หนึ่งเคครับไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่
โอเค
บ่หลอกบ่ดำเนี่ยนะ
ได้
อ๋อ
มันมีหลายสีอยู่มันมีหลายสีอยู่น้ำแป้งก็ใส่แล้ว
ท่องหมดเนี่ยบ่ไม่หลอกไม่ดำเนี่ย
ผมซื้อลอตเตอรี่
มันมันมีสีดำ
สองศูนย์ห้าเสียดายแห้ง
กับสีอัน
สองศูนย์ห้า โอ้ยของแม่แปดสี่แปดแท่นที่เอ้ยแมน
ชมพู มันมีสีดำสีชมพูแล้วก็สีอัน
อ๋ออ๋อ
แปดหกแปด
กำไร
บอกแม่โฆษณาเนาะ
มีสีดำสีชมพูแล้วก็
ใครใครปลุกเสกให้ถามก่อน
สี โอ้ย
หลวงปู่แบน
หลวงปู่แบนครับ
ฟ้ามิตาบูคัก
แบรนด์แบรนด์ที่ไหนน่ะไม่
แน่น
ๆเอา
รู้จัก
เอาสีดำมาอยู่หัน
แบนผู้เพิ่นมรณภาพพระ
แน่นเอาสีดำมาเพิ่น
ไม่รู้จัก
พระเจจีพระพระน้ำมัน
มัน
ไม่
ยุ
เพิ่นเป็น
รู้จักหรอก
พระ
หนึ่งของปู่แบน
อรหันต์แหม
เอฟซีรู้จักอยู่
อืม
แล้วก็ให้ปู่อื่นที่เขา
บ่ฮู้จักครูบาอาจารย์ดอกมึง
ปลุกเสกขึ้นมาทำพิธีขึ้นมาด้วยเนี่ยแล้วก็ให้อาจารย์เราสวดด้วยเดือนสกาวก็มาสวดด้วยนี่ขายให้หน่อยนะ
ไม่ขายขายเองโฆษณาให้นี่อยาก
นั่นแหละ
เอาไปขาย
อัน
ใครอยากซื้อก็สั่ง
หนึ่งหนึ่งพันบาท
สั่งเดือนสกาวได้ใครอยากซื้อนะ
ศูนย์หกสองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่งแต่ว่า
แต่ว่า พหัสพหัสไม่สั่งเลือกเอานะ
โฆษณาเนี่ยโฆษณาเนี่ยโฆษณาให้
พระหัสเอากำไร
บ่เอาบ่เอาโฆษณาเลยเอาบอกเลยเอาบอกเต็มที่
น้องแน่บ่บอกว่า มันเป็นหินแท้หินมาจากเศร้านี่
ซื้อสองแสน
ซื้อหาศูนย์ประกับศูนย์หาสองแสนโอ้
ซื้อสองแสนบ่กลับ
แต่ศูนย์ห้าหกศูนย์
เอาตรงตรงเลยศูนย์หาตรงตรง
ไปนั่งอยู่หลังรถหกศูนย์ห้า
บ่กลับพร้อมแล้วก็บ่ล่างเออบ่บนซื้อ
ศูนย์
เอา
แต่ล่างแหม
หาหรือหาศูนย์
ศูนย์ห้าไป
ศูนย์ห้า
ก็ถือกันตัวศูนย์หา
ก็
ถือกแต่ว่าบ่ซื้อบนแหมซื้อแต่ล่างแหม
ซื้อตารางอ๋อซื้อตารางมา
นั่งอยู่ทั้งรถ
ได้
ซื้อบน
แทนที่สิกดซื้อบนซื้อ
สองแสน
โอ้ยเสียดายเออ
ล่างได้สองแสน อันนี้กูขับรถแล้วก็เฝ้ากูประสันอยากเบิ้งมาลุ่นหวย
เสียดายว่าท่านซื้อบ่กลับซื้อเหล็กในบ่บนแล้วบ่บนลางเงืดหลาย
อยากมาลุ่นหวย
ไม่กูเลยมั่นใจเลยกูเนาะ
โอ้ยเขาบอกแล้ว
ยังมันใจแห้งเลยต่อก็มีหนึ่งมาพูดให้ซื้อหาศูนย์บ่กลับ
ปูสี่ศูนย์
แม่นสามก็ซื้อ้
เอ ยละ
ซื้อบ่กลับหาศูนย์
เบิ้งปูสี่ศูนย์ละบ่อยากสิสั่นน้ำเหล้าดอกเราไปปล่อย
ว่านาดอก
เราไปปล่อยเลขให้อันคนสารคามห้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าสามฝันดีพอฝันดีแล้วบอกซื้อแต่ห้าศูนย์
แม่น เราก็ซื้ออยู่หาศูนย์ตอนแล้วบ่กลับเราบ่กลับศูนย์หา
โอ้อีกแล้วแต่ว่าเราก็ให้รักสิบรักหาบ่เขาหาหนึ่งให้ออกหกหนึ่งแต่ว่าเราก็ให้วิ่งล่างศูนย์กับแปดกะ
หาหนึ่งออกหก แม่น
แต่ว่าจับคู่มาถือซื่อๆดอก
ผมบ่ถือก็ซื้อ
บ่ไปยันแต่ว่าเราก็ให้อยู่
เลขปันถืออยู่หาศูนย์ก็
แต่ว่าอย่าลืมไปเปิดดวงเสริมดวงกับคู่กันแล้วกันแต่นั่นที่เรา
มันมีเทียถืออยู่
ฮะ อ่ะ
เอาคือเจ้าหาที่ก็บ่เอาตอนที่เสียงกันเว้ากันคุย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ่
เอาต่อเลยครับบานนี้
เอาอีหยังบาดนี้
งวดนี้
สวัสดี เอฟ ซี นะคะเนาะเมื่อกี้ก็ไปไตเติ้ลไป
ละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาว Channel เมื่อกี้
ถืออีกคือเอางวดนี้
งวดนี้เดือนสกาวเฮ็ดสูตรให้แล้วแล้วก็จับคู่ให้พร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันแล้วกันอย่าลืมอุดหนุนแคลเซียมครีมยาบำรุงสายตา ศูนย์หกสองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่งเอา
ใส่เงิน สำล่างกับเงินทาง
ตัวเลขแนวทางว่าจะเฮ็ดอีกคลิปนึงแต่ว่าก็เอาคลิปเพราะว่าเดือนสกาวเฮ็ดแล้วนั่งไปนั่งมาก็เลยว่า
เป็นสิบ่ ประจำเป็น สิเป็น
เอาไปก้อนหมู่กันนะมา
อืมสิติดหัวแบบพาดไปก็ต้องส่ง แต่ตัวผัดตั้ง
ไปใส่อีกบาทนี่พูดนั่น
นี่แหละค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้เอาเนี่ย
เอาได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่เดือน
มาเบิ่งกล้องแม่
เฮ็ดแล้วบ่
เอารอสายฟ้าให้ครับกล้องก่อน เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าให้สายฟ้าล่มไปก่อนแต่ว่าสิเฮ็ดอีกเป็น คลิปไปดูสดๆจากที่
โอ้ย เสีย
ช่องเดือนสกาว
เจ็บหนัก
มาเจ๊แดงเจ็บหนักกว่าสั่น
ขึ้นไปเบิดแสนหนึ่งได้งวดก่อนนี่
เอาเนี่ย
ขึ้นไปเบิดจักบาท
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม อ่าฮะ
นี่แม่ นี่แม่
อีหยัง คือจังหนีแม่หนีแม่แท้
เจ๊แดงมันบ่ซื้อข่อยจะให้มือเฮาไปเดี๋ยวนี้ข่อยว่าสิซื้อข่อยบ่มีเงินแม่ข่อยบ่มี
ไหน เอาแม่
อ๋อมันยืนให้แม่อยู่
เงินน่ะ ข่อย
นั่นเจ้าซื้อเราไปบ้านนี่
ข่อย ข่อยบ่มีเงินแม่คันข่อยมีเงินข่อยสิซื้ออยู่
เออแม่น นี่มันยืนให้แม่อยู่
เออซื้อกับการเพื่อนละเจ้าหัน
บ่ข่อยบ่มีเงินซื่อ
สายฟ้าเพิ่
มันยืน
ๆเรียก
นว่า
ให้แม่อยู่เทั้งรถนะ
บ่แม่นสายฟ้าเพิ่นวางซี่เพิ่นมึงกลับบ้านหลายมือมึงไปเฮ็ดกับผีมาบ่เพิ่นว่าเบิ่งดูล่ะมึงไปเฮ็ดเลขมาบ่สั่นเห็นบ่เห็นตัวเลขบ่
เพราะว่าสิให้เจ้าซื้อให้อยู่ เห็น
อ่ะนั่นล่ะบอกเจ๊เด็กก็ซื้อนี่ก็ถึงแล้ว เอาแต่เอาข้อมันเสร็จสิบวันที่
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์บ่มักหาห้าศูนย์
เพียงใด วันนี้เข้าอีกแน่นอนรอลุ้นเลขสามตัวว่าจะประกบตัวไหน
ซื้อเบิดแม่ห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดซื้อเบิด
บอก รอประกบคู่อีกว่าเดือนสกาวสิจับคู่สามตัวตัวไหนต้องรอความฝันอีกเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อให้ เอฟ ซี เอาไปดูก่อนแต่ว่าช่องเจ๊แดง อย่าเพิ่งลงนะให้สายฟ้าลงไปก่อนนะ อ่ะเพราะว่าให้ช่องเลยแล้วลงไปก่อนทางศูนย์กันทำงานเพราะว่ารอบนี้มันจะมีอยู่แค่สามสามงวดเนาะเจ๊แดงเนาะ
โอเคพรุ่งนี้ฉันค่อยจะลง
วันที่สิบหก กับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเพราะว่าอย่างต้องเฝ้าทำ
มัน มันตรงกับวันอันนั้น
ต้องเฝ้าทำตัวเลขให้
ที่หนึ่งนะ
เอฟ ซี มันเป็นเขาพรรษาบ่
ของพรรษา
เขาพรรษาอ่ะแคปหน้าจอไว้กันแล้วกัน
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
เข้าพรรษาวันที่หนึ่งถึง
อันนี้เป็นแนวทางก่อนเด้อ
เปิดหัวเนาะ
ปูส้ม
อีกตั้งเดือนหนึ่งผมจะเข้าพรรษา
ค่ะ อีกอ่ะ
จะได้อ่านดูสายฟ้า
อัน
เอาครับงวดต่อไปเนาะสูตรเดือนสกาวนะครับ มาก่อนไผเนาะงวดสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับวิ่งสามกับหก บนล่างนะครับจับคู่ไปที่สามหนึ่งสามห้า
สามหนึ่งสามห้า
หกสองกับหกศูนย์นะครับสี่คู่
มีหกสองบ่
นี่สามตัวสี่ตัว
หกสองกับหกศูนย์หกศูนย์เหมือนเดิมพอทำต่อ
งวดก่อนเอางวดก่อนมาเบิ่งดูว่าสีสี่ตัว
เอา
มันสิเข้ากันบ่
เบิ่งงวดก่อนเจ๊แดงว่าก็ดีเด็กงวดก่อนนี่ให้สามโตตั้งหากนี่แค่ชุดกัดซื้อหาเก่านี่ให้หกกับศูนย์ไหมหกกับศูนย์ก็ให้หกศูนย์ศูนย์หกตัวเดียว
หกกับศูนย์ ซุ่มน้ำไต่มันหยังผลจอม
อันนี้ก็ศูนย์หกหาเลขสามตัวให้มันจับไปก่อน
คือให้หลายแต่งวดนี้คือให้หน่อยแท้
เอามันก็แค่เปิดหัวอันนี้มันไปเฮ็ดกรอบมันคัดเลือกเขาเลือกแล้ว
ยังบ่ทันเจอเลขฟันมาบวกอีกเลยนี่
ท่านในเออท่านในพ่อเลขฝันอยู่แม่แม่ นี่แม่ชุดแรกที่ให้กับชุดนี้
นี่บ่ชุดแรกอันเก้าศูนย์แปดดิชุดรุ่นบ่
กระชุดน้ำกันพร้อมกันเลยเปิดหัวบินแหลกเลยเนี่ยมันเลขความฝันแล้ว
น้ำกันมันหลาย มันหลาย
เอาครับเอาอีกจักรอบเนี่ย
สี่ตัวบัดนี้คือสี่สี่ตัวหนึ่งบัดนี้
เอาสี่ตัวกับ
เอาครับ
กระจับให้ หลักสามก็ให้สองคู่หลักหกก็ให้สองคู่แต่ว่าตัวเลขจะเพิ่มจะเปลี่ยนหรือจังได
อันนี้
คอยติดตามนะครับเนาะ
คอยเบอร์รุ่นนี่กันที่ที่หนึ่งเพราะว่านี่ตัวเลขนะไม่เปลี่ยนแน่นอนแต่ว่า
อันนี้หลักหกว่ามีนี่นี่
ก็นี่ไงศูนย์หกไม่ให้แค่นี้ก็เลยไม่ให้หกอะไรเลยไง
ตัวเดียว
ก็นี่ไงหกห้านี่ไง ให้หกห้าอีกคู่หนึ่งไงแม่ อ่า นี่แหละ
มันก็เน้นศูนย์
ตัวเลขแต่ว่าบ่เปลี่ยนแต่ว่าสิมีเพิ่มหรือสิมีเติมหรือสิจังใด
นี่คืองวดก่อนเนาะ
คอยติดตามกันไปเนาะครับเนาะ
แม่น มั่นใจคือเอาวันเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้เสียดายแต่ว่า
นะฮะ
ต้องรอฝันอีกวะต้องรอฝันอีกบ่
เห็นย่ำเลยไหม
แม่มัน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 ประกอบกับความฝันถ้าฝันดีถ้าซื้อในสกาวซื้อแล้วจัด
ฝันแล้วสิมาเพิ่ม ฝันยังไงวะหัน
หนัก มันก็ไม่ได้ฝันยังก็เห็นนั่น
ฝันว่าจังได ว่าฝันเห็นช้างเห็น
หมอไอ้ที่แรกนั่น ฝันเห็นนั่นปู เออแต่จับมาต้องจับหรอกมาจับล่าสุดนี่คือใส่แปด ห้าศูนย์แล้วก็มาฝันเห็นพญานาคไงเอามาจะทำแต่ยกมือใส่จังสิเลยมันก็เป็นต้นพญานาคลอยมาเอาจะทำง่าย
โอ้ โอ้เฮาไปอั่น
แล้วก็มาวัดในลูกแก้วอยู่นั่นเป็นศูนย์
เฮาไปจุดธูปห้าเจ็ดหนึ่งเนาะ
จุดทูปห้าเจ็ดหนึ่งที่โน่นแล้วก็ห้าศูนย์หนึ่งมันออกห้าศูนย์
เออห้าศูนย์หนึ่ง
ก็เข้าแต่ว่ามันไกล
เขาถือว่าเข้าอยู่เดะนั่นเนาะ
ก็ถือว่าเข้าแต่ว่าก็
ลืม
มันไกลมากเลยนะ
ลืมว่าเฮาเอามาหมุนเอา
แมนแต่ว่ามันก็เข่าอยู่มันเข่าอยู่มันเข่าอยู่
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แต่กันมีโอกาสก็สิไปกราบไปไหว้ปู่คือเก่ารอบนี้ก็สิไปพระ
เข้า
รอบนี้จะไปพระ ที่มันมีอยู่แต่ว่าจำซื้อบ่ได้แต่ว่าสิเขาไปเสิร์ชแล้วก็สิ ผ้าสายฝากครับแต่คุณแม่จะสิไปก็ไปก็แล้วแต่เพราะว่ามันบ่รู้ว่าสถานที่ไหน
เพื่อน บ่อยากให้ไปเดะนั่น
มอแมนไปเลยก็เรื่องมากนี่เดียวมันได้ผิดกันทั้งรถเอ้า
อืม
ตามนี้ละแต่ว่าเดี๋ยวสกาวเบื้องก่อนพระนิลการมณีอะไรอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่แหละ
ตอนนี้ละการ
เป็นพระนี่ว่ามันเป็นนาคได้บัดนี่
พระนิลการพระมุนีบ่พระมุนิน
เป็นพระ อืม มันบอกบอกบอก
อ่าครับลาดไปเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้
วิ่งรวด
เอาแนวทางไปก่อนนะครับสำหรับเดือนสกาวนะครับผม
บนล่าง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ